Believe the time is ours forever.
เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์ Mu ประจำสัปดาห์นะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Mu รอยัล นะครับผมกับแอป UgPhone นะครับผมซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้ผมเล่นได้โคตรลื่นเลยด้วยตัวช่วยแอป UgPhone นะครับเป็นแอปสำหรับเช่าคาวเล่นเกมนะครับ สามารถเล่นได้ทุกที่ปล่อยบอทออนไลน์ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ นั่นคือแอป UgPhone นั่นเอง เป็นตัวช่วยนะครับในการฟาร์มได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถึงแม้เราจะนอนหลับอยู่นั่นเองนะครับ ที่สำคัญเนี่ยมันลื่นนะครับ เป็นการเช่ามือถือเครื่องหนึ่งแบบออนไลน์นะครับ เป็นหนึ่งคาวเนี่ยเล่นได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ แอปนี้บอกเลยว่าใครที่มีโทรศัพท์ iOS อยากจะลองเล่นเกม Mu นะครับ ก็แนะนำเลยแอปนี้นะครับ มันก็เหมือนเราซื้อ หรือว่าเช่ามือถือหนึ่งเครื่อง Android เนี่ยเล่นได้เลยนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับ เราเช่าขั้นต่ำเนี่ยแค่ประมาณ ห้า เหรียญ เจ็ด วันอะไรอย่างนี้ หรือว่าเช่าแบบตัวแพงๆ จี วี ไอ พี มันมีแบบแพงแล้วก็แบบระดับปานกลางนะครับ ซึ่งแพงเนี่ยเป็น วี ไอ พี สูงนะครับ มันก็จะบวกแบบโอ้โห Android สิบสอง สี่ คอ สี่ จิกนะครับ หกสิบสี่ จิก อะไรอย่างนี้ มันจะเป็นความเร็วที่เพิ่มขึ้นนะครับ ราคาก็ก็จะสูงขึ้นนะฮะ สูงขึ้นนะครับเนี่ยจริงๆแล้วมันมีส่วนลดด้วยนะครับ ส่วนใครที่โหลดเนี่ยข้างล่างคลิปวิดีโอเนี่ยจะได้รับส่วนลดจากผมไปนะครับ ส่วนลดก็เยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะครับ น่าจะหลายเหรียญอยู่นะครับ ใครที่โหลดผ่านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็มันจะมี สี่ วี ไอ พี อ่ะ มี ยู วี ไอ พี นะครับ ก็สาม คอนะทุกคน แบบเอ่อ จี วี ไอ พี เนี่ยสี่ คอ วี พี สิบสอง จี วี ไอ พี เนี่ยสี่ คอ โหดที่สุด เอส วี ไอ พี นะครับ แปด คอเลยตัวนี้ Android สิบ สิบหก จิก สองร้อย จิกนะครับ มันก็จะแรงขึ้น ข้อดีหนึ่งอย่างคือเราสามารถเลือกพื้นที่เช่าปิงได้ด้วยนะครับ พื้นที่อินเทอร์เน็ตที่เราสามารถเลือกปิงความลื่นได้นะครับ เลือกเลือกฮ่องกง เลือกสิงคโปร์ เลือก Japan นะครับ หรือว่าเลือกหลายๆประเทศได้นะครับ เนี่ยฮะ เลือกปิงได้ ปิงเล่นลื่นนะ เลือกอินเทอร์เน็ตเล่นได้อะอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนการเช่าเนี่ย ก็หักผ่านพวกบัญชีธนาคารแอป True Money Wallet อะไรต่างๆ ได้หมดนะครับ อันนี้เป็นจำนวนเช่านะครับ เจ็ดสิบเก้า เหรียญเนี่ยปีหนึ่งนะครับ ปีหนึ่งเลย เจ็ดสิบเก้า เหรียญนะครับ เจ็ดวันก็ประมาณ สอง เหรียญ นะครับ ประมาณ สอง เหรียญบวกส่วนลดด้วยนะครับ นี่คือราคาในการเช่าเล่น ส่วนวิธีการซื้อเสร็จแล้วโหลดเกมเล่นยังไงนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ อันนี้ผมเช่ามาแล้วนะครับเนี่ยเข้ามาที่ตัวมันจะเป็นมือถือเครื่องหนึ่งเลยเป็นหนึ่งคาวนะครับเช่ามาเราสามารถเล่นเกมได้ทุกเกมนะครับเลือกมาที่คล้ายๆ Play Store เลยเหมือน Play Store เลยแหละนะครับเนี่ยเราก็เข้า Play Store login ธรรมดานะครับเราอยากจะเล่นเกมอะไรเราสามารถพิมพ์ได้เลยนะครับสมมติว่าอยากจะเล่นเกม Mu ก็เลือกได้เลยนะครับมันลื่นมันลื่นตรงไหนดีตรงไหนรู้ไหมทุกคนเพราะว่ามันทำหน้าที่อย่างเดียวสมมติเล่นเกมก็เล่นเกมอย่างเดียวเลยอินเทอร์เน็ตใช้เล่นเกมอย่างเดียวเครื่องเดียวนะครับโคตรดีนะตัวนี้อันนี้ผมเลือก Mu มันก็จะมี Mu มาเยอะมากนะครับ Mu แบบเวียดนาม Mu โอ้โหหลายประเทศนะครับ Mu แบบคลาสสิกเนี่ยคลาสสิกก็มีนะครับหรือว่าเป็น Mu รอยัลที่ผมจะเข้าไปเล่นวันนี้ ก็มีสามารถเลือกเล่นได้นะครับก็ดาวน์โหลดปกติเลยติดตั้งปกตินะครับเร็วลื่นปื๊ด นะครับมีมือถือการเช่ามือถือเล่นแบบ อย่างเงี้ยดีนะครับเล่นทุกที่ตรงเราออกจากแอปตัวนี้ไปแล้วเนี่ยมันก็ยัง on หรือว่า run อยู่นะครับฟาร์มอยู่อะไรอย่างนี้ตัวเกมที่เราเลือกเข้ามาเล่นนะครับสามารถเลือกความชัดได้ด้วยนี่เลือกความชัดเอาชัดเท่าไหร่นะครับเจ็ดร้อยยี่สิบพิกเซลนะครับเจ็ดร้อยยี่สิบพิกเซลธรรมดาแบบ เอส คิว ก็ได้หรือว่าเลือกแบบ auto ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันลื่นยังไงปรับแต่งคล้ายๆแบบพวกโปรแกรมจำลองนะใครที่มีปัญหาโปรแกรมจำลองเล่นแล้วมันไม่ลื่นไม่ smooth ติดขัดนะฮะเพิ่มประสิทธิภาพเกม Mu เล่นไม่ได้เต็มที่นะครับแอปตัวนี้เล่นได้เต็มที่โหดกว่ามือถือไหนๆนะครับโหดกว่ามือถือไหนๆเลย นี่นี่นี่ผมจะให้ดูนี่เราตั้งค่าได้ปกติเลยนะครับตั้งค่าอยากจะ ตั้งค่าแบบไหนอะตั้งค่าตัวกดตั้งค่าศูนย์หรือใช้ auto click ก็ได้โหลดได้ใน Play Store เลยนะครับหรือว่าตั้งค่าเดินซ้ายขวานะครับคือแอปเนี้ยมันเป็นแอปมือถือนะ สามารถโหลดได้ใน Play Store ไทยนี่แหละนะครับในมือถือ นะครับ Play Store ไทยเลยโหลดเล่นในมือถือเช่าในมือถืออีกหนึ่งมือถือได้ นะครับได้เลยนะครับ iOS ก็โหลดได้ iOS โหลดได้ที่สำคัญคือเล่นใน iOS ได้ นะครับแปลกไหม <laughs> iPhone โหลดได้เล่นเล่น Android ใน iPhone ได้นะครับ feel นั้นเลยนะครับเพราะมันเป็นหนึ่ง iCloud เช่า โอ้โหเสียงเสียงดังเสียงดังนี่ ภาพมันจะ ไม่เหมือนในมือถือเรานะครับเพราะว่ามันเป็นอินเทอร์เน็ตออนไลน์มันจะมีบางครั้งมันจะมีภาพที่มันเลือนหายไปบ้าง นะครับนิดหน่อยนี่คือข้อเสียมันนิดนึงนะครับแต่ความลื่นผมให้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนต้องลองโหลดดูว่ามันเฮ้ยโม้หรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูว่ามันลื่นแค่ไหน เนี่ยกดดูฟังก์ชันต่างๆไม่มี delay นะครับกดดูฟังก์ชันต่างๆไม่มี delay เลยส่วนเซิร์ฟนี้ของแจกฟรีแนวเซิร์ฟเวอร์เป็นเซิร์ฟที่เราเคยรีวิวอยู่แล้ว Mu รอยัล นะเป็นแนวแจกหนัก นะครับเป็นแนวแจกหนักของแฟชั่นอัปเกรดเน้นๆนะครับสามารถข้าม quest ได้ของแจกเกิดมามีเยอะของอัปเกรดใหม่ๆเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้สัตว์ขี่ต่างๆนี่ครับ จัดไปฮะลองใส่ดูเนี่ยโหผมชอบความลื่นมันจริงๆอ่ะลื่นจริงๆทุกคน ชอบจริงๆเลย ดีกว่าเล่นในมือถือเยอะมาก นี่ครับ อันนี้ก็มีคนเล่นอยู่ นี่ โอ้โห ของแจกฟรีในเซิร์ฟนี้หรอ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยสักหน่อยดีกว่าทุกคน มีอะไรบ้างนะ อันนี้เป็นอุปกรณ์สัตว์ฉี่แจกมาขั้นสิบเอ็ดนะครับ อะไรบ้างเอ่ยที่เขาแจกมาให้เรานะเซิร์ฟนี้ อันนี้กล่องอะไรอ่ะ อุปกรณ์เริ่มต้นปะ อ๋อใช่ เซิร์ฟนี้อุปกรณ์เริ่มต้นเนี่ยเขาทำใหม่หมดเลยนะ เนี่ยครับ โอ้โหเนี่ย อุปกรณ์ของเขาโอ้โหทำเป็นเอกลักษณ์ของเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ สวยงามนะ สวยงาม อันนี้เป็นผลไม้นะครับ ผลไม้แจกมาหนึ่งร้อยลูกนะครับ มี อี เอ็กซ์ พี ด้วย นี่ผมจะกดให้ดูว่ามันเลื่อนแค่ไหน กดปุ๊บ นี่ดู อี เอ็กซ์ พี ติดรวดเดียวเลยนะครับ แต่ภาพมันจะไม่ได้เลือกแบบ หนึ่งพัน เอส พี ได้สำหรับตัวแพ็กเกจเริ่มต้น ใครอยากจะได้ภาพที่มันชัด ต้องเอาตัวแพ็กเกจโหดๆหน่อย โหดๆหน่อย แต่ความแรงผมว่าตัวเริ่มต้น เช่าตัวเริ่มต้นเนี่ย โอเคแล้วนะ ใครที่งบไม่ได้เยอะมาก โอเคแล้ว เช่าเป็นรายปีก็ได้ เจ็ดสิบเก้า เหรียญ มันจะมีส่วนลดถ้าใครโหลด ใต้คลิปวิดีโอผมนะครับ อันนี้น่าจะเป็นอะไรอะ พูดป่ะ สัตว์ฉี่หรือเปล่า อ๋อ พูด พูดเขาก็ตัวใหม่นะ อัปเกรดใหม่ล่าสุดเลยทุกคน นี่ฮะ อันนี้เป็นสัตว์ขี่นะ แจกฟรีด้วยนะครับ โอ้ยสวยอะ อัปเกรดใหม่ด้วยนะครับทุกคน อันนี้อะไร สัตว์ขี่ สัตว์ขี่ โคตรเท่ อันนี้อะไรเอ่ย เอ่อโอ้ยของแจกเยอะ ของแจกเยอะ เราสามารถใส่อุปกรณ์เริ่มต้นได้เลยนะครับ สวยงาม แล้วก็ของเขาเนี่ย อุปกรณ์ของเขาเนี่ยมีออร่าวิบวับด้วยเจ็ดสีนะครับ สวยมากนะทุกคนดู นี่ ของแจกของเขาน่าจะประมาณนี้ตามแนวเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ แจกหนัก แจกหนักเลยนะครับ โอ้โห เต็มเลย ของแจกเยอะจริงๆ ผมว่าแนวแจกหนักน่าจะถูกใจหลายคนนะ เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ นี่อะไรเนี่ย ลองใส่ดูก่อน พูดเหรอ เฮ้ย ลูกครึ่ง อันนี้พูดอะไร เฮ้ย วูคอง โอ้โห โคตรโหดเลย วูคองนะครับ อันนี้เป็น เฮ้ย เดี๋ยว อุปกรณ์เกิดใหม่แจกฟรีด้วยเหรอ เฮ้ย เอาเรื่องแจกขั้นหนึ่งนะฮะ โอ้ เฮ้ย ของเกิดใหม่ก็แจกด้วยนะเซิร์ฟนี้ โอ้ ถือว่าแจก แจกจริง แจกหนักแจกจริงๆ แจกหนักจริงๆ โห อี พี เกิดใหม่ก็แจกด้วย เฮ้ย สรุปคือเกิดมาเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยนะเนี่ย เซิร์ฟนี้ร้อยได้ถึงคลาสยี่สิบเลยทุกคน โหดไปเปล่า เกิดใหม่คลาสยี่สิบนะครับ กิจกรรมในเซิร์ฟเวอร์เขามีอะไรบ้างนะ ไหนๆก็เข้ามาแล้วนะครับ เรารีวิวเลยแล้วกันนะครับ ว่าเซิร์ฟเนี้ย ตอนเนี้ยเขาแจกอะไรบ้าง กิจกรรมมีอะไรบ้าง ณ ตอนนี้นะฮะ ณ ตอนนี้นะ ณ ตอนนี้มีอะไรบ้างเอ่ย กิจกรรมในค่าของเขาเนี่ยก็ ครั้งแรกเขาแจกอีกนะ คือยังไม่พออ่ะแจกเพิ่มอีกอ่ะ โห นี่ก็แจกอีกนะ ได้อะไรเนี่ยสัตว์ขี่นะครับ โห แล้วก็ของอัปเกรดตัว อันนี้สัตว์ขี่ตัวใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โห ก็แจกเยอะ อันนี้ก็แจกอีกนะครับ อืม เป็นเซิร์ฟที่แจกเยอะจริงๆ ราชาเติมเงินนะครับ ได้รับของอะไรบ้างเอ่ย อันนี้น่าจะเป็นของ rare ในเซิร์ฟเวอร์ครับทุกคน ของ วี ไอ พี อ่ะ พวกของแฟชั่นของแลก วี ไอ พี นะครับ อันนี้เป็นราชาสายฟรีนะ มีรอยทงรอยเท้าอะไรต่างๆของแลก วี ไอ พี ครับ ราชาส่งมอบสายฟรี แล้วก็สายเติมรายวันนะครับ ไหนดูซิว่าเติมรายวันมีอะไรบ้างนะครับ อ๋อ พวกนี้นะน่าจะเป็นของแรกนะครับ เพราะว่าเป็นของที่ผมไม่เคยเห็นเลย ใช่ไหมเขาบอกว่าเหรียญ rare นะครับ น่าจะใช่ เนี่ย เหรียญแฟชั่นใช่ ของแรกนะครับ แต่มันไม่เหมือนเซิร์ฟไหนไง คือเขาทำทำเองอ่ะ เออ อันนี้มันออร์แกนิกนะครับ เนี่ย ออร์แกนิกมาก แล้วก็มี diamond ของแลก วี ไอ พี รอยเท้าของอัปเกรดแบบสำคัญแหละนะครับ เติมเงินต่างๆ แล้วก็เติมเงินสะสมวัน ได้รับสัตว์ขี่เต็มเลยอุ้ยสัตว์ขี่อัปเกรดใหม่ อุ้ยอยากได้จังสัตว์ขี่อัปเกรดใหม่มีในเติมเงินสะสมนะครับ สะสมวันอุ้ยนี่อะไรอ่ะ ไม่เคยเห็นเลยฉายากำหนดเองด้วย เติมเงินสะสมทุกวันนะครับ ได้รับของแฟร์เติมเงินครั้งเดียว อุ้ยของเติมเขาก็เยอะนะ ของฟรีสายฟรีก็เยอะครับ อันนี้อะไร แลกแต้มอะไรเนี่ย หีบสะสมแต้มเหรอ กล่องสมบัติในนี้มีอะไรนะ อันนี้หัวใจแห่งนิรันดร์นะครับ เป็นของแรก วี ไอ พี นะครับเฮ้ยเทมสามารถปลดล็อกได้ด้วย ว้าว ในกิจกรรมรีไซเคิลนะครับ ของที่ไม่ได้ใช้เอามาย่อยทิ้งได้ แลกพูดนะครับ นี่ฮะ มาแล้วอุ้ยพูดตัวอัปเกรดใหม่เยอะเลยเซิร์ฟนี้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีไอรอนแมนด้วยเหรอ <laughs> พูดไอรอนแมนนะทุกคน อันนี้ตัวอัปเกรดใหม่ปะ พูด อาร์ สิบ แลกสัตว์ขี่นะครับ สัตว์ขี่ตัวอัปเกรดใหม่เยอะมากเซิร์ฟนี้ โหนี่ ใหม่ๆทั้งนั้นเลยครับทุกคน เครื่องประดับนะครับ คือเซิร์ฟเนี้ยผมว่านอกจากจะแจกหนักแล้วเนี่ยลูกเล่นเขาเยอะ อันนี้น่าจะเป็นยันป้องกันตัวนะทุกคน นี่ครับ ยันมีแบบฟาร์มแบบ วี ไอ พี แบบขั้นกลางขั้นสูง โห มีหลายรูปแบบเลยครับเนี่ย ขั้นพิเศษก็มีด้วยขั้นเทพนะครับ นี่ขั้นเทพนี่ครับ พลังเท่าไหร่นะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสี่ล้านห้า โหดมากเลยสี่ล้านห้านะครับ แล้วก็ข้างล่างเป็นกิจกรรมตอบแทนผู้เล่นนะครับ เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟที่สรุปนะ mu รอยัลเอกลักษณ์เนี่ยแจกหนัก อันดับแรกแจกหนักเลย อันดับที่สองนะครับ ของลูกเล่นเยอะ ลูกเล่นของอัปเกรดใหม่เยอะ กิจกรรมในกิจกรรมคาทั้งสายฟรี สายฟรีเล่นได้แน่เซิร์ฟนี้ ผมดูแล้วกิจกรรมสายฟรีเยอะมากนะครับ ส่วนแอป UgPhone ใครที่ประสบปัญหาเล่น iOS อยากจะลอง เล่น Mu ในเวอร์ชันนี้ ก็ลองโหลดมา test มาเล่นกันได้ลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิป นะครับสำหรับคนที่ใช้ iOS หรือคนที่อยากจะเล่นหลายๆเครื่อง อยากจะฟาร์มหลายๆเครื่อง แอปนี้ก็ตอบโจทย์มันเช่าหลายเครื่องเล่นหลายเครื่องได้ เล่นหลาย iCloud ได้สมัครได้ นะครับ ก็นั่นแหละเป็นสิ่งดีๆที่อ่ะมารีวิวมาแชร์กันแล้วกัน นะครับโหของ drop เยอะเซิร์ฟนี้ของ drop เยอะ ลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปนะ แอปนี้นะครับ ใครสนใจดาวน์โหลดมา test มาเล่นกันได้นะมันมีแบบเล่นฟรีด้วยนะครับ แบบเล่นฟรีเนี่ยเล่นได้ สี่ชั่วโมงได้
ทดสอบเล่น
นะครับประมาณนั้นนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปท้ายคลิปเหมือนเดิมเลยนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวในช่องผมด้วย คลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะครับผม